มามาทำบ้านแคมป์ก่อน
กะลีต่อหน้าเลย
ยึดแม่งเลยเนี่ย
ใส่ใส่ของในใส่บิวก่อนอยู่อยู่บ้านมันลีนะเลย บล็อกกวง
มึงทำบ้านเสร็จกันไหม สามารถยึดเขาแล้ว
ถ้ามีหนังมาเมื่อ
ใช้ทำไม
ตั้งเตียงหนังก็
ไม่ได้เอามามีแต่เตียงใหญ่ ปิดข้างบนเลยไหมปิดเลยเนาะ
ไปไปเลย ก็เลยนะ
เออไปเริ่มยิง
ใช้มาเซ่
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
<laughs>
โอ้ประตูเด็กไฮว่ะ
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งมีกระดาษอย่าเพิ่งนะ
เฮ้ยทำอะไรกันเหรอ
ป้อมดับ
ทำอะไรกัน
จะมีจะมีที่อะไรป่าวะ
บ้านอยู่
เซิร์ฟไลน์อยู่เซิร์ฟอะไรกัน
เติมปูนสิบ
อินเด็ก
ชื่ออะไร
อินเด็ก
ชื่ออะไรอินเด็ก เด็ก ออกมาจากออฟฟิเชียล
โอ้โห เย้ย
เยอะ ตามใต้
เบิร์กันนะเฮ้ย
คูณสิบ
ตลาดเหรอวะ
อินเด็ก
เออกาลาด มีป้อมบาระวัง
I N E X ใช่ปะเนี่ย
แป๊บนึงนะ
อัดเลยเขาไปอัดเลย
ใช่ปะ
ที่มันเขียนว่า easy route อะ
อ๋อ เข้าเลย มูฟี่ออฟฟิเชียลเซิร์ฟ
ระแวงหลัง
กูไม่ได้เป็นโฮมอยู่แล้ว กล่องวะ โอ้ย เฮ้ย เอ็ม สอง สี่ เอ็ม สอง สี่
เออไปยิงก่อนไปยิงก่อนเอามาเอามากูใช้
ยิงถอย
มายิงมายิงมา
โอ้ยสองสี่ไอ้เหี้ย
โอ้โห
อ้าวโดนกล่องหมดเลยเหรอ เอ็ม สอง สี่
ป้อมสิป้อมไอ้เหี้ย
โอ้ยยิงไงดีเนี่ย
หลบหลบหลบมึงหลบกูมึงหลบกู ไอ้ตรงกูได้ตรงกูได้เข้ามายิงเข้ามายิง ไปออกไป รีบหาบิว
ชั้นสองขึ้นชั้นสองได้ละ หยุดหยุด ไม่เจอโอ้กระลาดเต็มเลยเดี๋ยวขึ้นข้างบนดูฮะ ประตูอ่ะ เดี๋ยวละอัดกระลาดแม่งเลย กล่องเยอะสไนเต็มเลยไอ้เหี้ย
กอง บิวก่อนอย่าเพิ่งเปิดหาบิวก่อน
อุ้ยบ้องเต็มเลย
ไปเจอแล้วเจอแล้วเจอบิวแล้วเจอบิวแล้ว
อุ้ย เอ็ม สอง สี่อีกแล้ว เอ็ม สองสี่อีกแล้ว
เออเอออย่าเพิ่งหลบกูที่
ว้าว ขาไม่ขาไม่
ตั้งบิวดิ อู้ เหี้ย
อะไรขอดูก่อนขอดูหน่อยขอดูโอ้โห
เปิดดู
ถอยถอยถอยจะตั้งถอยถอยกูสิ
หลบหลบ
โอ้แมปไม่ได้กว้างนะเนี่ย
หลบดิ
อยู่ไหนกันครับ
ไปเอาประตูปิดไปเอาประตูปิดไปเอาประตูปิด
ไอ้เหี้ยกูติดใบอยู่ ลิงกูผ่านเลยสัตว์
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ขอยึดหน่อยนะครับ
โลเป็นหมื่นเลย
อยู่ไหน ซีโฟเป็นหมื่น
เออโลโลไม่ใช่ซีโฟโล
เหลือกล่องหนึ่งอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ พี่อยู่ไหนกัน
โอ้
อะไร
ไม่ซีโฟ
มึงไหนไหนขอดูหน่อยครับ
สี่ร้อย
ไอ้บอลสี่ร้อยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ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 อันตราย
แต่เด็ก
อะไรอ่ะ
มีคนมา
ผมผมผม
แอปเหรอ
ใช่ไหมล่ะบ้านนี้เหรอ
เออเออ
เอ้ามึงรู้ได้ไงวะ
ไม่รู้
วิ่งยิงเป็นไอ้เหี้ยกระสุนดำพันเลยเบส
ไอ้บอลทำไมมันของมันเยอะจังอะ กูหากูฟาร์มแทบตายเลยนะ
แล้ว ไปเปิดประตูไลน์มึงใช่ไหมหน้าบ้านเนี่ยแนบ
ใช่ยิงธนูเล่นอยู่เนี่ย
เอ ดับเบิลยู เต็มเลย
มาเร็วเข้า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 มาเร็ว
ไอ้บอลกูฟาร์มแทบตายเลยนะ
เดี๋ยวมึงเชิญนะเข้าไอ้นี่ดิ
เอ้ากูตายบอลกูตายร้อยเปอร์เซ็นต์
เหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs>
รีวิวหน่อยดิ
นั่งดิ ไม่ได้
ไม่ตายเว้ย แต่กูก็ติดบั๊กอยู่ดีเออรู้ละ
พวกหนูเป็นแค่สัตว์
ก็ละโอ้โหเหี้ย
คน
ไม่เป็นไรกูไม่เสียดายอะไรอยู่แล้วอะ
ช่วยที
ไอ้ยี่หายได้มาขนาดนี้
โวยซีโฟสี่ร้อยลูกเลยนะ
สี่ร้อยลูก
อะไรอ่ะเออ
สี่ร้อยลูกอะเมื่อกี้เอาเหอะ
คูณสามสิบอยู่กูยังไม่ได้ขนาดนี้เลยเย็ดเข้
เออคุณทำยังไม่ได้ขนาดนี้เลยบ้านไอ้มินไม่ไหนเหี้ย ปล่อยดิอย่าบัง กล่องอีกแล้วอ่ะ โอ้ยเหี้ยตกใจป้อมดับ
เด็กเด็ก
โอ้ข้างบนปืนเต็มเลย เอ็ม สองสี่ อีกแล้วว่ะ
เฮ้ยเฮียสี่กระบอกสามกระบอกนะ
มึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงบ้านไอ้มินปะเนี่ย โอ้ข้างบนกล่องเต็มเลยอ่ะ อุ้ยไอ้บอล
หัวเบิ่ง
เอ็ม สองสี่ สิบกว่ากระบอกกระสุนมึงขึ้นมาดูมึงขึ้นมาดูครับ
ไหน อุ้ย
อะไรเนี่ย
ว้าว
อุ้ยบ้าแอดมินปะเนี่ย
บ้านไอ้มินปะเนี่ย จัดฉากจัดฉากจัดฉาก
ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไปสปูนสิบนะ
เฮ้ยกูฟาร์มแทบตายกูยังไม่ได้กันเลยนะไอ้เหี้ย
คูณสิบนะ ฮอสองลำกูยังไม่เคยได้
เนี่ยบ้านข้างบนมันกลัวมากถ้าถ้าเอาจริงอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเชิญตี้แนบก่อน
จริง
แนบรับตี้
ไอ้เบสเดี๋ยวกูไปปิดตายข้างล่างไว้ก่อนนะ
ไหนอะอ๋อทับแคนจอย
ตายไว้ก่อนนะ
ไม่ต้องทับแพนจอยกดไอ้นี่ก็พอแล้ว
ครับปิดตาย
ใครยิง แนบเหรอตกใจหมดถอยถอยรับแค่เราเลย
ไม่ยิงกล่อง
อย่าบังอย่าบัง
ตายไว้ ครับปิดตายไว้
ดูซิ
ไม่มีเหี้ยเลย
เอากล่องข้างบนนี่หว่าที่เป็นพาร์ทไม่บอกกูล่ะ
อ๋อ
กูยิงข้างล่างซะ ไอ้บอลเดี๋ยวมึงขึ้นมาเดี๋ยวโดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูช็อกกูช็อกแป๊บนึงนะกูช็อกกูช็อกคูณสิบนะ
นี่คูณสิบหรือคูณเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นี่คูณสิบนะ ไม่มีอะไร
ไม่มีเหี้ยเลย
เอ้เบสดับดับซีโฟมาลูกนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมึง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 ดู เอ็ม สองสี่ ดิเป็นสิบกระบอกเลยอ่ะ
ไล่กล่องนี้คือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เออเก็บ ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
อือบอกเรา
เบสซีโฟมาลูก
ตั้งแป๊บนึงตั้งดับไปแล้วกูกูตั้งสติแป๊บนึงนะ
ว่ะลูก
อะไรเนี่ย
แนบแนบหลบแนบหลบพี่
โหลกูเล่นคูณสิบนะ ใช้คำว่าคูณสิบเลยนะพวกเราอะ
สุดตีน
ไป
นี่คูณสิบหรือคูณ
เอ้ยระวัง กูแปะเทิร์นไอ้เหี้ย
สามสิบคูณห้าสิบเชียวเนี่ย
ช็อกกูช็อกช็อก
กล่องอีกแล้ว
อ๋อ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 
กับบูปิน
แอปหมื่นหนึ่ง แสนว่าดูผิด
อุ้ยบอลอีกแล้วบ้านแอดมินร้อยเปอร์เซ็นต์มั้ง
โอ้
ฮะ
โอ้โห
แอปเปิดดู
ฮะ
เที่ยอะไร
อะไรเนี่ย
เนี่ย ซีโว
โอ้โอ้
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ไหวแล้วจิตใจกูไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
หกเก้าสิบสอง
กูหลอนก็ให้แปะอะไรอ่ะ
กูแปลงร่าง
หลอนก็บ้านหลังนี้นะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างกล่องก่อนกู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 ลนกูลน
ไอ้เหี้ยพันกับลูกแล้วมั้งเนี่ย
เอาเบสบิวแตกสร้างบิวใหม่เลยเก็บของใหม่ด้วย
ล็อกไว้
ทางใหม่ งง
อ๋อ
งงกับบ้านหลังนี้เลย
กูตาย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 
ไปแล้วบ้านเราบ้านเราหลังนิดเดียวเองนะ
เออเหี้ยจะเก็บยังไงหมดเนี่ยเก็บไม่หมดว่ากูว่าหายภายในคืนเดียวตรงกับบ้านกูเนี่ย บ้านบินเหรอวะ
เออ
ทำลายเลยครับตอนนี้
หา
มีบ้องไหมเอายิง หมันไส้
บ้านแอดมินเหรอมึงดูของมันมันใช่แล้วนะ
แล้วมันมาตั้งเดี่ยวๆมันไม่โดน
แต่เหี้ยถ้าอยู่ในบ้านหลังใหญ่ๆกูไม่ว่าเลยนะ
เอามาเรียนเลยแล้วกัน
บ้านหลังมันเดียวให้แล้ว
อ๋อเฮียเรียนไม่ได้ ถอยมาฮะถอยหน่อย
เฮ้ยตรงนี้ก็มี เอ็ม สอง สี่ กระบอกนึง
ก็ใช่ไงมันมีครบหมดเลยอะมันแบบ ไม่อยากพูดแล้วอะ
เจ้าอะไรนะ
เฮียไม่พัง
พวกในล็อกเกอร์นี้อาจจะมี เอ็ม สอง สี่ ก็ได้นะ
กูเก็บของก่อนนี่เฮีย
<laughs>
เฮ้ยมึงดูไอ้ที่กูเหมือนกับลูกบ้องอะ
โอ้ยเจ็ด มันยังไม่พังเหรอเออพังแล้ว แอล อาร์ เฉย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนก็
กูช็อกกูช็อกนึงนะ
กูเหมือนกับลูกบ้อง
ไอ้เหี้ยอะไรวะทำไมมันมีเยอะขนาดนี้อะ
อย่า
ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งเอาไงบ้านแอดมินมาตกลงกันก่อน โดนแบนไหมเนี่ย จะฉากไหมเนี่ยฮะ
แบนกูแบนกูกูมาจานเซิร์ฟอ่ะ เหี้ยกูมาจ่อไอ้กูเห็นมันอยู่เดี๋ยวๆกูก็บินมาเจาะ
เดี๋ยวก่อนอื่นขอทำชุดก่อน
ไปดูของมันเยอะมาก
ไม่ต้องทำก็ได้มั้งหาเปิดกล่องเอาก็ได้มั้ง
ไม่เห็นเจอเลย
เออเออเอออันนี้พูดตรงๆยังไม่เห็นกล่องเลยนะเว้ยกล่องเกาะ
เออพวกเกาะมีหยิบ
หมดแล้วกล่องหมดแล้วเปิดดูหมดแล้วเดี๋ยวกูอะ
คนชั้นท้ายเลย
ไม่มีสวิงคิดเลย
เฮียต้องรอเลท
ฟัก
ติดเลทหายแล้วทีบีกับบ้าน ฝังดินไหมเอาเอาของฝังดินไหม เออฝังดินไปเลยฝังดินไปเลยดีกว่าบอลเชื่อกู เออเดี๋ยวกูฝังเอง
เหี้ยของ
อ่า
อย่างนี้ฝังเถอะมัน เกินบรรยายว่ะไอ้เหี้ย
ของมันเยอะชิบหาย
ต่างเอง แล้วเราฝั่งก็
มึงดูดิมึงดูตู้นี้บ้องเป็นร้อยลูกเลย
ป้อมมีเยอะเดี๋ยวเรากลับไปทำบ้านก็ได้
บ้องโอ้ยบ้องเกือบพันอะที่ผมนับดูบ้องเกือบ
มึงจะทำบ้านจริงอ่ะมึงจะทำให้ใหญ่เตะตากว่าเดิมอีกเหรอ
เออโห เหล็กมงเหล็กหายไม่ได้
นี่กูเล่นคูณสิบนะ กูนึกว่ากูเล่นคูณหมื่นไอสัตว์เอ้ยคูณล้านไอ้เหี้ย
เออเออเหมือนของคูณล้านที่พาย
คูณล้านกูยังหาบ้องไม่ได้ขนาดนี้เลยนะเว้ย
<laughs> บ้องเออคุณเล่ายังหาของไม่ได้ขนาดนี้เลย
งงว่ะ แนบจะเอาสวิงคิดอ่ะ
ใช่
แปดสิบเจ็ดอันอยู่เนี่ย
ไหน ไหนสปริงคิด
บอกเลยว่า เอ็มสองสี่พร้อมเสิร์ฟอะไอ้บอล
ดับไปแล้วดับไปแล้ว
เรียกกลับบ้านขนกลับบ้านไงหมดวะเนี่ยกี่รอบเนี่ย
ไอ้เหี้ยหนังก็ไม่มี
เซตโฮมต้องต้องเซตโฮมนี้ไว้ด้วย
เออ
หนังไม่มี
เก็บของที่อยู่ในถุงเอาเข้าไอ้นี่หมดเลย
ไอ้หนังหนังหนัง ดับทิ้งไว้อยู่นะ
ที่ อะไรไม่จำเป็นทิ้งไปเลยบอลมันจะได้ไม่งงและรีกล่องไปเลย
แอปหนังชั้นบนนะของพี่เต็ม
หนังหนัง
ปืนเนี่ยไม่ต้องเอาไปหรอกเพราะว่า
เอาเหอะเชื่อกูบ้านบ้านเราจน
เอเคเอาเอเคไปเอา
บ้านเราจน
เราแต่ เอ เค ไป พวกสไนไม่ต้องหรอก
ไม่กูอยากรู้ว่าถ้ามันสร้างเล็กอย่างเงี้ยมันเตรียมเอาไว้เลทไอ้หลังใหญ่เปล่า มันเหมือนบ้านแคมป์ด้วย
แอมพ่อไงสองสี่ขนาดเนี้ย
มันเป็นหอคอยมึงดูดีๆดิ
แต่มันไม่มีคน
เออไม่มีคนนอนอ่ะบ้านใครวะ เหมือนบ้านแอดมินจริงๆอ่ะตามที่กูพูดอ่ะ
เออข้างหลังมันก็เป็นบ้านแบบสวยๆให้
เออดูดิเนี่ยเหมือนคุกอ่ะเอาง่ายมันเป็นคุกเลย งามไส้และไอ้บอล
เออบ้านแอดมินบอก
มึงพากูล่อแอดมินมะเนี่ย
เออว่ะ
เราไม่เป็นไรหรอกเราไม่รู้นี่
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ย แอดมินด่าไอ้พวกเนรคุณกูเปิดพวกมึงเล่นกับบุญแล้ว
<laughs>
ไอ้กูไม่รู้เรื่องนะ ถล่มถล่มไหม
เดี๋ยวกูลงไปเองเดี๋ยวกูจัดการเอง
ต้องไม่ต้องเนี่ยยืนยิงเขา
โอ้โห
เอ็มสองสี่แบบ มึงเอาไปใช้ไม่เสียดายอ่ะ
ไอ้เซิร์ฟคูณสามสิบตอนที่เราเล่น
ไม่นี่ไม่เออคูณสามสิบยังหาอย่างเนี้ยอันนี้คูณสิบจริงเปล่า
ตอนที่เล่นเซิร์ฟคูณสามสิบกูมีแค่สามกระบอกเอง
อันนี้คูณสิบจริงเปล่ากูถามจริงเหอะไม่อย่าว่าคูณสิบเลยแอดมินร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยดูทรงแล้ว
สวยเลยครับ
เฮ้ยกูลืมอุดเสียงไอ้สัตว์
เออกระตุก โอ้ย
ดูดิเหมือนเจ้าของบ้านแม่งนอนในนั้นเฮ้ยมันเป็นคุกเลยนะนะไอ้บอล
แต่บ้านแอดมิน บ้านแอดมิน
หาเรื่องให้หาเรื่องให้กูอีกมั้งเนี่ยมึงเนี่ย
เอาแล้วพี่คือ
ไม่รู้โอ้กระตุก ไม่อยู่ให้หรอกไอ้เหี้ยถ้าไอ้พวกนั้นมาเราจบนะ
กลัวอะไรอ่ะ บ้านนี้เราเป็นเจ้าของแล้วเรามีกันตั้งสามคน เอ็ม สองสี่หมดเลยมึงกลัวอะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้เหี้ยมึงดูบ้างก้ามันก็แบบสภาพงอกง่อยอย่างนั้นเลย ถ้าจะเตรียมไม่เด็ดไอ้หลังใหญ่ตรงนู้นกูว่าก็ไม่น่าใช่
มันก็อยู่ไกลเกินไปเนาะ
เออก็ไกลกันอยู่ ก็ไม่ไกลนะมันอยู่แค่ตรงนี้เองตรงเอ็ม
เออ แต่บ้านแคมป์มันไกลจังอะ
ก็สร้าง ก็สร้างบ้านแคมป์ไกลเกินนะประเด็น
เอ้ยแต่ ซี โฟ มันมีเป็นพันเลยนะ
เออไอ้เหี้ยสี่ร้อยลูกอ่ะ
ครึ่งพันเลยอะ
ไอ้ดินปืนอะ
ไอ้ดีปืนไม่ว่ามึงดูบ้องดีๆ
บ้องเกือบพัน
เฮ้ยก็บินมา
จัง
กูหลอน
ใช่
กล่องข้างบนไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ไปมาเคลียร์ไปคนละรอบกลับคนละรอบเดี๋ยวนะพี่พีตามไป กล่องไม่พอกล่องไม่พอ
เดี๋ยวกูลงไปเก็บของก่อน
กล่องบ้านไม่พอเหี้ย
โอ้โหเก็บไปหมดเลยปะเนี่ยของเนี่ย
เนี่ยเซิร์ฟคูณสิบ เซิร์ฟคูณสิบแล้วเลย
เล่นอะไรกันอยู่ครับ อ๋อโหลน้องน้องจัดฉากไม่เนียนเลยเนาะ จัดพ่อมึงดิสัส
บ้านแอดมินหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลย
หัวแอดมินยังไงก็แอดมิน ประเด็นคือเหมือนยังสร้างไม่เสร็จมึงดูดิป้อมยังตั้งอะไรไม่เสร็จเลย
โอซีโฟกี่ลูกไอเบสทั้งหมดอะ
อยู่กูใส่กล่องไปสี่ร้อยกว่าลูก
ใส่กล่องมามึงใส่กล่องมาสองร้อยสองร้อยสี่สิบอยู่
กล่องไหนวะ อยู่
ร้อยหนึ่ง
อยู่กูอีกร้อยหนึ่ง ก็สี่ร้อยสี่สิบ
ร้อย เกือบห้าร้อยลูก
เฮ้ยมึงตกลงอ่ะมันไม่แปลกไปหน่อยเหรอ คูณสิบนะเน้นคำว่าคูณสิบนะ
ไม่กูอยากรู้มันบ้านใคร
โอ้ยไม่ต้องคิดมากแอดมินตัด
ไม่เห็นถ้ามันเห็นพวกตัวคนนอนอยู่เออไปโอ้ยถ้าป้อมไม่ดับเนี่ยกระสุนป้อมใส่เป็นพันเนี่ย
ใช่เหรอเป็นพันเลยเหรอ โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันเหมือนบ้านสร้างไม่เสร็จด้วย อุปกรณ์ไฟเกี่ยวกับป้อมเลยอะ
กูลืมไปไม่ใช่บ้านกูไอ้สัตว์รีมูฟไม่ได้
กลับเบสมึงกลับไปก่อนเลยมึงกลับไปก่อนเลย เพราะก็เอ้ย
Easy
เดี๋ยวกูเอาของใน building box ไปก่อนแล้วกันเนาะ
ไอ้เหี้ยเลดได้ building block ครับ
เออนะเดี๋ยวมึงทีพีตายเบสไปนะ
มาอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายมึงเนี่ย
set home ไปยัง
เซตได้เหรอ
set home ไว้นะมา set home ไว้กลับ
โอเคครับโอเคครับจัดฉากครับโอเคครับ
โอ้โหเฮียเซตได้แค่สองรอบ
ไป เดี๋ยวมาทำบ้านเดี๋ยวเรามาทำบ้านใหม่ก็ได้เพราะของจากบ้านหลังนี้ก็เหลือ
เดี๋ยวอย่างแรกอ่ะขั้นแรกเอาฝั่งดินไว้ก่อนดีกว่าเอาพวก ซี โฟ อะไรพวกนี้ฝั่งดิน
แต่แบบมันเล็กหน้า
เดี๋ยวสองสี่ใช้เลยอะ
แบบมันเล็ก คนเท่าไหร่เนี่ยนี่ตอนคืนยี่สิบแปดคน
เออตอนตอนที่พี่เข้ามาทำบ้านกันประมาณห้าสิบเกือบหกสิบคนอะ
สี่สิบห้าสิบ
โอ้ยโดนเลดยัง
เข้ามาทำบ้านกันอะเกือบหกสิบคนอะ
ถ้าเราถ้าเรา
ไม่แล้วของกูจะเก็บยังไงเนี่ย ที่ต้องสร้างกล่องแล้วเอาวางไว้ไหนดีวะ
เบสเบส
ฮะ
บ้านใครวะ
บ้านแอดมินเหรอนะ มึงไปทำกล่องข้างบนนะ
เอ็มสองสี่มึงได้มากี่กระบอก
เนี่ยแล้วกูวางกล่องไม่ได้ติดต้นไม้ส้นตีนอ่ะ
เอาทีพีไปแล้ว
เอสมีตอนนี้ เอ็ม สองสี่มีแปดกระบอกไอ้แนบอยู่ในตัวเก็บ
สองก็บอกเอง
แปดของกูกับไอ้แนบรวมกันเป็นสิบแล้วอยู่กับมึงกี่กระบอก
กลัวมาใช้แค่บอกเดี๋ยว
เอ็ดกระบอก
อยู่ยันโคตรชีวิตครับ
ยังวะมีก็หมด แล้วมึงทีพีหาเลย
ทีพีไปแล้ว
ตามไปแนบดิ กลับโฮมเอง
set home ไว้ยังไงนะครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวกูสร้างกล่องแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เอ ไปกูสบายใจแล้วเอ็ม
โอ้โห
สองสี่ขนาดนี้อิ่มเว้ย
สร้างบ้านใหญ่ๆหลังปิดตาย
อิ่ม
กลับไปกูไปทำบ้านใหม่ไป
เลย
เออเดี๋ยวเราไปทำบ้านใหม่กันเลย
บ้านเลยไป
ไอ้เหี้ยวางไม่ได้
กัน เจอ
เจอกันใหม่จ้า